อีกครั้งกับฮั่วเซ่งฮง ตอนนี้รอกระเพาะปลาอยู่นะ
เออเดี๋ยวพ่อชิมก่อนนี้
ชิม เยอะมาก กระเพาะปลาของคนนั้นนะ คนเสื้อเขียวนะ อันนี้เด็ด อันนี้เด็ดสุด อันนี้เรากินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
อันนี้อะไร
อืม
ไอร้อยสองร้อยห้าร้อย
อืม มาครบแล้วนะทุกคน เกือบอิ่ม คนเยอะไงดูเต็มทุกโต๊ะเลยอะ โต๊ะโต๊ะนี้เพิ่งเช็คบิลไป เต็มข้างหลังอีก ไม่รู้ชอบของคนอ้วน มากี่ครั้งก็ไม่พ้นฮั่วเซ่งเฮง มาตั้งไกล มาถึงลูกกินเสร็จลูกจะกลับบ้าน
เราจอด
ล้างนกล้างปากหน่อยทุกคน ก่อนกลับ